รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนชั้นป .สาม นะลูกโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญนะครับวันนี้เป็นคลิปที่เก้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเด็กๆหลายๆคนครูเชื่อว่าก็คงไปเปิดคลิปคุณครูดูเด็กๆต้องดูนะลูกและเด็กๆก็จะเข้าใจวิธีเล่นแล้วก็วิธีร้องเพลงที่ถูกต้องครับ เอาละครับวันนี้ เพลงที่เราจะร้องเพลงที่หนึ่งก็คือเหมือนเดิมครับชื่อเพลงกลับไปเยือนนะครับแล้วก็เพลง ต้นไม้ในป่านะครับโอเคเริ่มร้องเลยครับพอเขาบอกให้ร้องร้องดังๆเลยนะลูกฟังนะ สองสามสี่ร้องสู่จุดหมายยังแดนไกลเรามิลืมเลือน กลับไปเยือนกลับไปหาเพื่อนของเรา แสนยินดีมีความสุขลืมความทุกข์เศร้า ของเพื่อนเก่าในวัยเยาว์เราเจอกันอีกเที่ยวหนึ่งไปเลยสู่จุดหมายยังแดนไกลเรามิลืมเลือน กลับไปเยือนกลับไปหาเพื่อนของเรา แสนยินดีมีความสุขลืมความทุกข์เศร้า ของเพื่อนเก่าในวัยเยาว์เราเจอกัน โอเคครับอีกหนึ่งเพลงครับชื่อเพลง ต้นไม้ในป่าครับเตรียมตัวนะลูกร้องแบบเพราะๆเลยนะ สองสามหนึ่งร้อง ต้นไม้ ในป่า มีค่า ช่วยกัน รักษา อยู่ไว้ ยับยั้งไฟป่า อย่าทำลาย จะอดตายถ้าไม่มี ป่าอุดม อีกเที่ยวหนึ่งครับไปเลยต้นไม้ต้นไม้ ในป่า มีค่า ช่วยกันช่วยกัน รักษา อยู่ไว้ ยับยั้งไฟ ป่า อย่าทำลาย อดตายถ้าไม่มี ป่าอุดม โอเคครับอ่าเด็กๆร้องน่าจะเริ่มเพราะขึ้นทุกวันนะครับคราวนี้อีกหนึ่งเพลงครับเป็นเพลง โซเฟสที่ครูให้ร้องเด็กๆร้องในชั่วโมงชั่วโมงที่แล้วนะครับซึ่งใครที่ร้องได้ หนึ่งบรรทัดนะครับ ก็ในครั้งที่แล้วนะลูกครูก็จะให้คะแนนจิตพิสัยไปสิบคะแนนเลยครับคราวนี้ใครแต่ว่าสำหรับ ครั้งหน้านะครับเด็กๆลองเอาไปซ้อมร้องดูนะครับแต่ว่าต้องร้องถึงสองบรรทัดแล้วนะลูกแล้วเด็กๆก็จะได้ สิบคะแนนสำหรับคนที่ร้องแล้วไม่ต้องร้องอีกนะครับแต่ว่าเด็กๆจะต้อง ร้องเพิ่มนะครับไปฝึกร้องเพิ่มด้วยนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงดีคัมทาวครับ ฟังนะครับ โซโซโซมีโซลาโซมีมีแล มีแลโซโซโซมีโซลาโซมี แลมีแลโด โดโดมีโซโด ลาลาโดลาโซ มีฟาโซโซมีโซลาโซมีแลมีแลโด โอเคครับเอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆร้องบรรทัดแรกนะของของอาทิตย์ที่แล้วนะครับฟังนะลูก โซโซโซมีโซลาโซมีร้องโซโซโซมีโซลาโซมีฟังนะครับมีเล มีเล ร้องมีเล มีเล โอเคอันนี้ก็คือบรรทัดแรกครับฟังใหม่นะลูกโซโซโซมีโซลาโซมีร้องโซโซโซมีโซลาโซมีฟังนะครับมีเล มีเล ร้องมีเล มีเลฟังนะครับต่อไปท่อนต่อไปครับเด็กๆฟังนะลูกโซโซโซมีโซลาโซมีร้องโซโซโซมี ลาโซมีฟังนะครับเล มีเลโด ร้อง เล มีเลโด โอเคคราวนี้สำหรับเด็กๆบางคนนะครับก็จะก็จะรู้แล้วว่าเอ๊ะวิธีการจำเพลงนี้ได้ยังไง ง่ายๆได้ยังไงนะครับคราวนี้มันมีวิธีวิเคราะห์อยู่ครับเด็กๆฟังนะลูกโซโซโซมีโซลาโซมี เหมือนกันเลยทั้งสองบรรทัดครับพอครูก็จะร้องว่าโซโซโซมีโซลาโซมีแล้วก็มีเลมีเลอันนี้คือ วรรคแรกนะครับแล้วก็วรรคที่สองก็ร้องว่าโซโซโซมีโซลาโซมีอ่ามันก็จะไปชนกับตอนตอนเริ่มต้นครับแต่ตอนจบเขาจะร้องว่าเล มีเลโด แต่อันแรกจบด้วยมีเล มีเล อันที่สองจบด้วยเลมีเลโด เดี๋ยวเราจะร้องไปพร้อมกันเลยนะครับเตรียมตัวนะลูก ไปโซโซโซมีโซลาโซมีมีเลมีเลมีเลเหมือนเดิมเลยโซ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 มีโซลาโซเลมีเลโดเลมีเลโด อ่าอันนี้คือวิธีจำง่ายๆครั้งที่แล้วที่ครูให้เด็กๆร้องในชั่วโมงเลยแล้วก็มีคน ร้องได้แล้วก็ได้คะแนน จิตพิสัยไปสิบคะแนนทั้งหมดห้าคนนั่นเองนะครับคราวนี้แต่ครั้งนี้ครับ ครั้งที่เราจะจะเรียนออนไลน์กันอีกเที่ยวหนึ่งเด็กๆจะต้องร้องให้ได้สองบรรทัดนะครับไม่ได้ไม่ไม่ยากเลยลูกแค่เด็กๆจำให้ได้ว่าตอนจบเป็นมีเลมีเลแล้วก็เลมีเลโด อีกเที่ยวหนึ่งนะเตรียมตัวหนึ่งสองร้องโซโซโซมีโซลาโซ มีเล มีเล โซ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 มี เลมีเลโดเล มีเลโด อ่าอันนี้ก็คือเพลงโซเฟสนะลูกอย่าลืมนะครับต่อไป เอาละครับครูจะทบทวนเพลง Roll in the Park ให้เด็กๆหนึ่งเที่ยวนะครับก็คือเพลง ให้ร้องเฉยๆนะครับแล้วก็จะมีเพลงอีกหนึ่งเพลงก็คือ Southern Road นะครับถ้าใครดูคลิปครูในคลิปที่ผ่านมาก็จะรู้ว่าครูเริ่มสอน Southern Road แล้วนะครับโอเคร้องพร้อมกันเลยครับเพลง Roll in the Park เตรียมตัวนะครับ สองสามร้องโซ มี โซมีโดโซ มี เลฟามีเลโดมีโซเลฟามีเล โด มีโซ โซมีโด โซมีโด เลฟามีเลโดเลฟามีเล โด ฟาโซ มีโซเลโซโด ฟาโซมีโซเล โซมิโดโซ มิโด โซมิโด เลฟามีเลโดเล ฟา มีเล โด แล้วก็จบเลยครับโอเคคราวนี้ อีกหนึ่งเพลงครับชื่อเพลง Southern Road เดี๋ยวเด็กๆร้องตามครูก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปเล่นเพลงนี้กันนะครับ โอเคเด็กๆฟังนะครับ โด เร มี เล มีฟาโซเล มีฟาโซโด โด ฟา มี เล มีฟาโซเล มีฟา โอเคเด็กๆร้องตามครูนะลูกฟังนะ โด ฟา มี เล ร้องเลยครับโด ฟา มี เล ฟังนะครับมีฟาโซเล มีฟาโซโด ร้องครับมีฟาโซเล มีฟาโซโด ฟังนะครับโด ฟา มี เล ร้องโด ฟา มี เล ฟังนะลูกมีฟาโซเล มีฟา ร้องมีฟาโซเล มีฟา โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ครูจะพาเด็กๆไปเล่นมือซ้ายกันนะลูก เอาละครับเด็กๆครับต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเพลง Southern Road ครับอันนี้ที่เราร้องว่าโด ฟา มี เล อันนี้ก็คือมือ ซ้ายครับซึ่งเด็กๆวางมือซ้ายเหมือนกับที่เราเล่นเพลง Roll in the Park เลยนะลูกก็คือเอานิ้วห้าไว้ที่โน้ตตัวโด นิ้วสี่ที่โน้ตตัวเรนิ้วสามที่โน้ตตัวมีนิ้วที่สองที่โน้ตตัวฟาแล้วก็นิ้วหนึ่งที่โน้ตตัวโซ แล้วเด็กๆเล่นอย่างนี้นะครับโด นิ้วที่ห้า ฟา นิ้วที่สองมี นิ้วที่สาม เล นิ้วที่สี่โอเคนะครับดูใหม่นะลูกนิ้วที่ห้าโด นิ้วที่สองฟา นิ้วที่สามมี นิ้วที่สี่เล เด็กๆเล่นพร้อมครูนะลูกโดฟามีเลหนึ่งสองเล่นโด ฟา แล้วก็มีนิ้วสาม เลนิ้วสี่ โอเคอีกเที่ยวหนึ่งนะครับเล่นพร้อมกันเลยนะโดฟามีเลนะครับสามสี่โน ฟา มี เล ต่อไปเด็กๆดูนะครับมีฟาโซเลมีก็คือนิ้วที่สามใช่ไหมลูกก็คือมีฟาโซ เล เด็กๆเล่นเลยลูกมีฟาโซ เล มือซ้ายอยู่นะครับต่อไปมีฟาโซโด เล่นครับมีฟาโซโด โอเคคราวนี้มีฟาโซเลแล้วก็มีฟาโซโดแบบนี้นะลูกมีฟาโซเล มีฟาโซโด เตรียมตัวเล่นพร้อมกันเลยหนึ่งสองเล่นมีฟาโซเล มีฟาโซโด โอเคขออีกเที่ยวหนึ่งครับบรรทัดที่สองนะลูก สามสี่มีฟาโซเล มีฟาโซโด เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นจากบรรทัดแรกเลยนะครับบรรทัดที่หนึ่งจบบรรทัดที่สองนะครับโดฟามีเลแล้วก็มีฟาโซเลมีฟาโซโดหนึ่งสองเล่นโด ฟา มี เล มีฟาโซเลมีฟาโซเล มีฟาโซโดมีฟาโซโด โอเคอีกเที่ยวหนึ่งครับช้าๆนะลูกหนึ่งสองเล่นโด ฟา มี เล มีฟาโซเลมีฟาโซ เล มีฟาโซโด แล้วก็จบโอเคครับวันนี้ให้เด็กๆไปซ้อมเพลง Southern Road นะครับแต่ ต่อไปนะครับคุณครูจะมีใบงานให้เด็กๆทำอ่าอันนี้สนุกครับได้เขียนโน้ตด้วยนะครับ เอาละครับเด็กๆครับซึ่งคุณครูก็ได้บอกเด็กๆแล้วนะครับว่าวันนี้จะมีใบงานสนุกด้วยนะครับใบงานของครูก็คือให้เด็กๆเขียน โน้ตเพลง Roll in the Park ส่งครูนั่นเองโดยไม่ต้องเขียนจบเพลงนะครับเดี๋ยวครูจะมีบรรทัดห้าเส้นให้แล้วก็ตีเส้นแบบนี้ไปให้เด็กๆทั้งหมดสองบรรทัดนะครับจะให้เด็กๆทำแค่สองบรรทัดนั่นเองทดลองเขียนดูนี้ก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนอันนี้ก่อนครับถ้าเด็กๆถ้าเด็กๆได้ดูที่โน้ตนะฮะเดี๋ยวคุณครูจะมีโน้ตไปให้เด็กๆด้วยนะไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวจะเขียนไม่ได้นะครับ ครูจะมีโน้ตให้เด็กๆดูแค่เด็กๆมองที่โน้ตแล้วก็เอามาลอกลงตรงบรรทัดห้าเส้นที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับโอเคอันนี้อันแรกคือถ้าเด็กๆสังเกตนะครับตรงข้างบนโน้ตบรรทัดห้าเส้นของเรานะครับก็จะมี คอร์ด อันนี้ก็คืออักษรภาษาอังกฤษตัว C เขาเรียกว่าคอร์ดนะครับแล้วก็ห้องต่อไปไม่มีก็คือห้องนี้ก็คือคอร์ด C เหมือนกันนี้พอห้องที่สามครับเป็นคอร์ด G แล้วก็เจ็ดก็คือ จี เซเว่น นั่นเอง แล้วก็ C ห้องสุดท้ายคราวนี้เด็กๆบางคนก็จะงงว่าเอ๊ะแล้วคอร์ดนี่มันเกี่ยวเกี่ยวข้องอะไรกับโน้ตครับก็คือที่เด็กๆเล่นมือซ้ายนั่นแหละครับก็คือคอร์ดครับ คอร์ดที่เด็กๆเล่นคอร์ด C โดมีโซคอร์ด จี เซเว่น ที ฟาโซนั่นเองคราวนี้ ในบรรทัดห้าเส้นนะครับก็จะมีหนึ่งบรรทัดก็คือเป็นสอง สอง สองอันอย่างนี้นะครับบรรทัดบรรทัดที่บรรทัดที่หนึ่งนะครับก็คือรวมกันสองอันก็จะมีกุญแจซอนซึ่งใช้มือซ้ายเล่นอ่าเด็กๆดูดีๆนะกุญแจซอนเฮ้ยกุญแจซอนขอโทษครับกุญแจซอนใช้มือขวาเล่นกุญแจฟาใช้มือซ้ายเล่นโอเคนะครับคราวนี้ กุญแจ กุญแจฟา กับคอร์ดสัมพันธ์กันโดยตรงเลยคราวนี้ครูก็จะ มาดูว่ากุญแจฟาโน้ตตัวที่เป็นคอร์ด C นะครับโน้ตตัวแรกก็คือโน้ตตัวโดใช่ไหมลูกเด็กๆก็เขียนตรงนี้โด แล้วก็อีกอันนึงก็คือ มีใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือโซ แล้วเด็กๆค่อยลาก หางลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็จุด แล้วตรงนี้ก็จะมีโน้ตตัวหยุดใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ก็คือคอร์ด C นั่นเองครับมือก็คือมือซ้ายเล่นห้า สาม หนึ่งแล้วก็มีโน้ตตัวหยุดโน้ตตัวดำนะครับหนึ่งตัวก็รวมกันเป็น สี่จังหวะนั่นเองทีนี้พอห้องต่อไปเหมือนกันครับห้องนี้ห้องนี้ที่เขาไม่เขียนคอร์ดไว้ก็คือให้เล่นซ้ำเหมือนห้องข้างหน้าก็คือคอร์ด C อีกนั่นแหละครับเด็กๆก็ต้องเขียน โด มี แล้วก็โซแล้วก็ลากหางลงมาแล้วก็จุดครับ อันนี้เด็กๆก็เขียนโน้ตตัวหยุดโน้ตตัวดำโอเคคราวนี้พอห้องต่อไปนะครับเป็นคอร์ด จี เซเว่น แต่ห้องนี้เป็นโน้ตตัว T นะครับแล้วก็ ฟา แล้วก็โซ ซึ่งจะเป็นโน้ตตัวกลมนะลูกเต็มห้องเลยห้องนี้เต็มห้องเลยเป็นสี่จังหวะเต็มห้องนะครับทีนี้ห้องต่อไปก็เป็นคอร์ด C เด็กๆก็เขียนโด มีโซเหมือนสองห้องแรกนะครับ แล้วก็มีจุดโอเคอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือได้บรรทัดที่หนึ่งแล้วได้บรรทัดที่หนึ่งนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูตอนนี้ได้มือซ้ายแล้วนะครับเขียนมือซ้ายเรียบร้อยแล้วนะต่อไปมาเขียนมือขวาคราวนี้มือขวาเนี่ยสำคัญนะครับ หางจะต้องหางโน้ตนี่ต้องขึ้นไปโน้ตห้องแรกก็คือโซมีโดนะครับเด็กๆจะต้องเขียนจังหวะที่หนึ่งตรงกันด้วยนะลูกโซก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี แล้วก็โด อ่าแล้วเด็กๆค่อยเขียนขีดหางลงมานะครับอย่างนี้ ขีดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเด็กๆเขียนหัวโน้ตเสร็จแล้วก็ลากหางขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ไม่เอานะลูกเขียนหางลงมาอย่างนี้ เขียนหัวโน้ตเสร็จแล้วก็ลากหางลงมาอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วคราวนี้ตัวต่อไปใครใครเคยดูที่โน้ตบ้างครับสังเกตที่โน้ตบ้างครับตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวหยุดนั่นเองก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่าตัวต่อไปโซมีโดห้องที่สองเหมือนกันเลยครับโซมีโด เหมือนกันเลยเด็กๆก็เขียนเหมือนกันอีกครับ แล้วก็ให้ลากหางลงมานะลูกอย่าลืมนะ เขียนหัวโน้ตเสร็จแล้วก็ลากหางลงมาแล้วก็เขียนโน้ตตัวหยุดตัวดำครับ เสร็จแล้วห้องที่สามครับเลฟามีเลเหมือนเดิมเด็กๆก็ต้องเขียนหัวโน้ตก่อนเล ฟา มี แล้วก็เล แล้วก็เด็กๆก็เว้นระยะห่างให้เท่าๆกันนะลูกโน้ตจะได้สวยครับแต่ว่าจังหวะที่หนึ่งเนี่ยจะต้องตรงกับคอร์ดนะครับ ตรงกับคอร์ดเลยแล้วก็ห้องสุดท้ายเป็น โด มี แล้วก็โซ แล้วเหมือนเดิมครับลากหางลงมาครับ ตัวสุดท้ายก็คือโน้ตตัวหยุดนั่นเองอ่าอันนี้ก็คือบรรทัดที่หนึ่งอันนี้เดี๋ยวครูจะมีบรรทัดห้าเส้นให้เด็กๆไปเขียนครับ เขียนทั้งหมด สองบรรทัดนะครับก็เท่ากับครูจะต้องตีเส้นให้เด็กๆสี่บรรทัดนั่นเองก็คือสองบรรทัด สอง สองบรรทัดแบบนี้นะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งบรรทัดครับแล้วก็อีกสองบรรทัดก็เป็นหนึ่งบรรทัดเด็กๆก็จะทำ จบที่ โน้ตตัวเลฟามีเลโดอันแรกจบด้วยเลฟามีเลโดมีโซอันที่สองจบด้วยเลฟามีเลโด แล้วก็จบเลย โอเคครับแต่สำคัญเด็กๆจะต้องดูที่คลิปครูนะลูกถ้าเด็กๆไม่ดูที่คลิปนี่จะยากมากเลยนะต่อให้ครูมีโน้ตให้เด็กๆดูแล้วก็เด็กๆลอกตามนี่ก็ยังยากอยู่นะลูก โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเด็กๆขอให้เด็กๆทำงานด้วยมีความสุขนะครับด้วยความสุขก็จะได้ทำงานออกมาได้ดีแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะลูก สวัสดีครับ